เพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะเขาบอกว่าเครื่องบินขับไล่ของจีนเนี่ยนะครับมันบินตัดหน้า เฮลิคอปเตอร์ของออสเตรเลียนะครับในระยะที่ประชิดมากเพียงแค่300 เมตรแล้วก็บินอยู่เหนือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับเพียงแค่60 เมตรแล้วก็ปล่อยพลุแฟร์ออกมาเพราะฉะนั้นการปล่อยพลุแฟร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับกองทัพเรือออสเตรเลียเขาก็บอกว่ามันเป็นอันตรายนะ แล้วรู้ไหมว่าหากว่าไอ้เจ้าพลุแฟร์เหล่านี้นะครับสะเก็ดของมันเนี่ย มันมาโดนใบพัด หรือมาโดนเครื่องยนต์นั้นมันอาจจะก่อเกิดความเสียหายให้แก่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้และอาจจะเป็นที่มาของอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ซีฮอคจะต้องร่วงลงไปสู่น่านน้ำก็ได้ ข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้าโดยตรงนะครับระหว่างจีนกับออสเตรเลียซึ่งถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอย่างช้านาน ออสเตรเลียนั้นก็ถือว่าเป็นกองทัพหนึ่งนะครับที่มักจะมีการก็ไปงัดข้อจีนเนี่ยเป็นประจำ ในขณะที่จีนก็ต้องการมางัดข้อออสเตรเลียครับ เราจะเรียกว่าบทบาทที่มาจากทั้งสองประเทศนี้ครับอยู่กันคนละขั้ว ถึงแม้ว่าจีนกับออสเตรเลียนั้นก็จะมีเรื่องของการทำการค้ากันก็ตามแต่ แต่ว่าในเวลาหลังมานี้ครับต้องเจอการสะดุดอย่างมาก เพราะว่ายุทธศาสตร์ของทั้งสองฝั่งนั้นเริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้น ทีนี้เหตุการณ์การปะทะล่าสุดก็คือว่า ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ เขาได้มีการส่งเรือพิฆาตรุ่นหนึ่งนะฮะก็บุกขึ้นเหนือ ไปยังเขตทะเลเหลือง และทะเลเหลืองตรงนี้นะครับมันก็มีพรมแดนติดกับจีนและเกาหลีเหนือเพราะฉะนั้นการมาสำหรับเรือพิฆาตของออสเตรเลีย อยู่ดีๆคงไม่ได้มาเปล่านะครับคือถ้าหากว่ามาเปล่าๆเนี่ย ก็เหมือนเป็นการไปยั่วยุจีนเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าฝั่งที่เรียกว่าชาติเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับก็มักจะมีการกล่าวอ้างถึงคำว่า น่านน้ำสากลน่านฟ้าสากลเพราะฉะนั้นทุกพื้นที่บนโลกใบนี้นะครับมันจะต้องมีน่านฟ้าที่เป็นกลางและน่านน้ำที่เป็นกลาง ที่สามารถทำให้เรือรบหรือเครื่องบินรบสามารถเดินทางไปตามน่านฟ้าสากลตรงนี้ได้แต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น จีนนั้นก็ยังคงมีการกล่าวอ้างในกรรมสิทธิ์ของตนเองและในขณะที่ออสเตรเลียก็มีการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในแง่ของภารกิจในส่วนกลาง มันมีเครื่องบินขับไล่จีนลำหนึ่งนะครับได้ทำการยิงพลุแฟร์ครับคือพลุแฟร์เนี่ยก็เป็นมาตรการตอบโต้ทางสงครามแบบหนึ่งก็คือว่าหากเครื่องบินลำนี้นะครับมันถูกคุกคามจากพวกเหล่าบรรดาขีปนาวุธพื้นสู่อากาศหรือแม้แต่อากาศสู่อากาศนะครับที่นำวิถีด้วยระบบอินฟราเรด เครื่องบินลำนี้ก็จะมีการปล่อยพลุแฟร์ออกมาเพื่อทำการล่อลวงตัว missile นะครับให้มันสับสน จนทำให้ missile ดังกล่าวนั้นไม่สามารถที่จะพุ่งเป้ามาชนตัวอากาศยานด้วยความแม่นยำแต่ว่าสาเหตุที่เครื่องบินขับไล่จีนลำหนึ่งนะฮะมีการปล่อยพลุแฟร์ใส่เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่มาจากเรือพิฆาตออสเตรเลีย จนทำให้ออสเตรเลียนั้นต้องโวยวายไปทางฝั่งจีนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีที่มาที่ไป แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการกระทำแบบนี้นะฮะมันก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียก็ได้มีการออกมาโวยวายจีนที่บ่งบอกว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์ MH-60R Seahawk เนี่ยนะครับที่มาจากเรือพิฆาตลำหนึ่ง กำลังลาดตระเวนนะครับในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นการลาดตระเวนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ลาดตระเวนเพื่อมายั่วยุจีนนะครับหรือว่าอยู่ดีๆก็นึกครึ้มที่จะส่งเฮลิคอปเตอร์มาบินแถวหน้าบ้านจีนไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ ทางด้านของรัฐบาลออสเตรเลียได้มีการอ้างว่าการที่พวกเขาส่งเรือพิฆาตมาแล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับบินทำการลาดตระเวนเนี่ย ก็เพื่อทำการตรวจตาไปตามมติของสหประชาชาตินะครับที่กำลังมีบทบาทเล่นงานเกาหลีเหนือ เพราะว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังทำผิดกฎหมายครับในแง่ของการส่งออกทางทะเล เพราะฉะนั้นการมาของเรือพิฆาตลำนี้นะครับก็ได้รับหน้าที่โดยตรงนะมาจาก UN นั่นเอง มีการมาบังคับใช้กฎหมายตรงต่อเกาหลีเหนือนั่นคือเหตุผลที่ออสเตรเลียมีการพูดไปถึงจีน แต่ว่าจีนไม่ได้มองเช่นนั้นนะครับจีนมองว่าการที่ออสเตรเลียนะครับมีการส่งเรือพิฆาตมานะครับตะล่อมตะล่อมในเขตของทะเลเหลืองเนี่ย เป็นเหมือนการมายั่วยุจีนแล้วก็พูดได้ว่าอย่าใช้คำว่าสหประชาชาติมาบังหน้า พูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือว่าพวกคุณอย่ามากินสตอกันเลยนะครับฉันไม่เชื่อหรอกเพราะฉะนั้น คุณเนี่ยก็เหมือนมาสำแดงแสนยานุภาพในด้านการทหาร ในเขตหน้าบ้านจีน คือเรียกได้ว่าจีนเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าไม่อยากให้มีกองทัพของนานาชาตินะครับ ส่งเรือพิฆาตเข้ามาส่งเรือฟริเกตเข้ามาหรือจะนำเฮลิคอปเตอร์นะครับมาบินโฉบไปโฉบมาเหนือหน้าบ้านเขาโดยเฉพาะในแถบของทะเลเหลือง เพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะเขาบอกว่าเครื่องบินขับไล่ของจีนเนี่ยนะครับมันบินตัดหน้า เฮลิคอปเตอร์ของออสเตรเลียนะครับในระยะที่ประชิดมากเพียงแค่300 เมตรแล้วก็บินอยู่เหนือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับเพียงแค่60 เมตรแล้วก็ปล่อยพลุแฟร์ออกมาเพราะฉะนั้นการปล่อยพลุแฟร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับกองทัพเรือออสเตรเลียเขาก็บอกว่ามันเป็นอันตรายนะ แล้วรู้ไหมว่าหากว่าไอ้เจ้าพลุแฟร์เหล่านี้นะครับสะเก็ดของมันเนี่ย มันมาโดนใบพัด หรือมาโดนเครื่องยนต์นั้นมันอาจจะก่อเกิดความเสียหายให้แก่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้และอาจจะเป็นที่มาของอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ซีฮอคจะต้องร่วงลงไปสู่หน้าน้ำก็ได้ เหตุการณ์ครั้งนี้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่จีนกับออสเตรเลียต่างก็มีการเข้ามาเผชิญหน้ากันมากขึ้นเรื่อยครับ ถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าน่านน้ำสากลก็ตามแต่ มันก็เกิดขึ้นท่ามกลางที่รัฐบาลออสเตรเลีย แล้วก็รัฐบาลปักกิ่งนะครับก็ต้องการมาหาทางสานสัมพันธ์กันใหม่ หลังจากที่มีข้อพิพาทกันมาอย่างช้านาน ก็ต้องการกลับมาทำการค้ากันใหม่ กลับมาในเชิงของการทูตกันใหม่ แต่ว่าการกระทำแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าคงจะสานสัมพันธ์กันยาก และจีนนั้นก็มีการออกมาพูดถึงว่าเขาก็มีความจำเป็นนะ เพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าออสเตรเลียนะครับก็ทำเกินเหตุ เหมือนเป็นการมายั่วยุจีน แล้วก็ทำให้จีนดูแล้วว่าไม่มีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเขาก็มีความจำเป็นนะครับจะต้องใช้มาตรการเข้าไปกดดัน ไม่ให้ออสเตรเลียนะครับทำอะไรที่มันบูมบาม เช่นส่งเฮลิคอปเตอร์ หรือมีการส่งเรือพิฆาตนะครับเข้ามาแล่นในพื้นที่ดังกล่าว จีนกำลังมองว่ากองทัพเรือออสเตรเลียนั้นกำลังมาคุกคามความมั่นคงทางทะเล ยังรวมถึงทางอากาศของจีนด้วยครับที่ดูแล้วเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็มีการถูกทักท้วงจากจีนมาเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็มีการเข้าไปจวกทางฝั่งออสเตรเลียว่าผู้คุณอย่าได้มีการเข้าไปกล่าวอ้างถึงคำว่าสหประชาชาติ หรือว่าจะต้องมีการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ใช้หลักการดังกล่าวนั้นมีการเข้ามาก้าวล่วงจีน แล้วเรื่องนี้นะครับก็มีการถูกโต้กลับมาจากกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียนะครับก็มีการออกมาชี้ชัดว่าการที่เฮลิคอปเตอร์ที่บินมาจากเรือพิฆาต HMAS โฮบาร์ตเนี่ยนะครับในขณะที่มันกำลังแล่นอยู่ในน่านน้ำสากลในเขตของทะเลเหลือง เขากล่าวอย่างชัดเจนว่าเรือลำนี้นะครับได้มีการเข้ามาสนับสนุนภารกิจที่เรียกว่า Operation Argos ปฏิบัติการดังกล่าวนั้นเรียกว่าเป็นปฏิบัติการที่สนับสนุนมติคว่ำบาตรของสหประชาชาติ ที่ต้องการให้เรือรบของต่างชาตินะครับมาจับตาความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือ ไม่ได้มีการมากระทำยั่วยุจีนแต่อย่างใด แล้วก็มีการกล่าวไปพาดพิงจีนว่าแน่นอนนะฮะการมาของกองทัพเรือออสเตรเลีย จีนนั้นอาจจะไม่ยอมรับสิ่งนี้ได้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับกองทัพเรือออสเตรเลียนั้นได้มีการเข้ามาปฏิบัติภารกิจในน่านน้ำสากลและน่านฟ้าสากล เพื่อต้องการมาทำงานรับประกันการบังคับใช้กฎหมายคว่ำบาตรอย่างเคร่งครัดต่อเกาหลีเหนือ